สวัสดีค่ะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถกระบะ สี่ ประตูมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ คลิปนี้น้ำมี Isuzu D-Max Hi-lander มารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมในส่วนของตัวความเดิม น็อตไม่ขยับทั้งคันเลย แต่จะเดิมและน่าใช้งานขนาดไหนฝากติดตามคลิปนี้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆกันก่อนเลย ในส่วนของตัวด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้ครบจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมกับ Daytime Running Light โคมด้านในจะเป็นแบบรมดำนะคะ ดูหล่อคมเข้มมากๆ สีบางเดิมไม่มีการกลับสีนะคะ เป็นสีขาวมุก มาพร้อมในส่วนของตัวล้อแม็กหยดน้ำนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก ดอกยางนี่แบบเต็มๆ ใช้งานกันยาวๆนะคะ ล่องลึกๆแนวออฟโรดนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อนะคะ สภาพสมบูรณ์ มาร์คสีอยู่ครบเดิมๆนะคะ ไม่มีสนิมหรือว่าดินแดง คันนี้เปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวปรับไฟฟ้าได้ ติดคิ้วกันสาดมีฟิล์มให้พร้อม ด้านบนมีราวหลังคาให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ด้านนอกนะคะ มือจับมีกันรอยให้ด้วยนะคะ เป็นโครเมียมเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูความเดิมนะคะ ในส่วนของตัวฝั่งซ้ายกันก่อนเลย ให้เห็นได้เห็นกันเลยนะคะ ว่าน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับนะคะ นี่ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบ ปั๊มโรงงานชัดเจนนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดรอบๆกันก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้พาไปดูแบบภายในแบบเต็มๆกันนะคะ ซอกกระบะฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คกลมคมชัดนะคะ ซีลตะเข็บต่างๆสมบูรณ์มากๆสำหรับคันนี้ เหลี่ยมสันคมชัดทุกจุดนะคะ ทุกซอกทุกมุมได้รถแบบเดิมๆโรงงานเลย ในส่วนของตัวแชสซีนะคะ ด้านซ้ายนี่อย่างที่บอกเลยไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงไม่มีการลุยหนักหรือใช้งานหนักนะคะ แล้วก็ด้านข้างมีสติกเกอร์ สี่คูณสี่ แต่เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ และที่สำคัญคันนี้มีฝาแคลิบอยให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้นะคะ เป็นตัวโช้คนะคะ ตัวนี้ นี่ท้ายเดิมนะคะ ด้านท้ายมีกันชนท้ายให้พร้อมนะคะ นี่เป็นตัว แซด ดี ดี ไอ นะคะ มีกล้องถอยหลังให้พร้อมด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างยางอะไหล่มีให้ครบ ช่วงล่างสภาพดีนะคะ ไม่มีลุยหนัก ไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะ ไม่มีการลุยดินแดงมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาเปิดฝาท้ายให้ได้ดูกันนะคะ อ่า สำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวโช้คนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แต่น้ำขออภัยที่ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่ให้ดูนะคะ นี่เป็นของ Carry Boy แท้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูความเดิมของท้ายกระบะ นี่เม็ดอาร์คนะคะ ชัดเจน ซีลตะเข็บต่างๆ น็อตไม่มีการไข ไม่มีการขยับ อย่างที่บอกว่าคันนี้ได้รถเดิมๆทั้งคันนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยได้ไปใช้งานคุ้มจริงๆนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาใช้งานอยู่นะคะ สี่ประตูยกสูง แล้วก็ได้รถมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ ซื้อไปก็เป็นมือที่สองเลยนะคะ นี่ชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์คกลมคมชัดไม่มีการไล้หรือว่าทำสีนะคะ พร้อมฝาท้ายแคลิบอยให้เรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดมีกล้องถอยหลังให้พร้อมนะคะ นี่สภาพสวยๆเลยได้สีขาวมุกด้วย อ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูรายละเอียดภายในเต็มๆกันนะคะ ในส่วนของตัวภายในของ D-Max คันนี้จะเป็นสีดำนะคะ สภาพภายในก็ยังใหม่เช่นเดียวกัน นี่เลยนะคะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติทุกบานเลย มีเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อย ตัวซอกตะเข็บด้านหน้านะคะ เหลี่ยมน็อตชัดเจน ซีลตะเข็บต่างๆก็สมบูรณ์นี่น็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับจริงๆ มาร์คสีอยู่ครบ รับประกันนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะคะ มาลองชมลองขับได้ พวงมาลัยสามก้านนะคะ มัลติฟังก์ชันรับสายวางสายได้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคันนี้ ภายในรายละเอียดดีสภาพยังใหม่ ตัวจอนะคะ เป็นจอเดิมโรงงานเลย มีกล้องถอยหลังให้พร้อมนะคะ ทัชสกรีน นี่ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะนะคะ ภายในสภาพยังสวย ตัวเบาะเป็นเบาะผ้ายังสภาพดีอยู่เลย นี่รายละเอียดสวยๆนะคะ ภายในคุ้มต่อการใช้งานแน่นอน นี่ปีกเบาะยังใหม่นะคะ นี่ภายในนะคะ เพดานสวยๆ ม่านบังแดด พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ สภาพแบบสมบูรณ์ ตัวถังฝั่งขวานะคะ น็อตไม่ขยับ ไม่มีการไขเหลี่ยมชัดเจน สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ปั๊มโรงงานก็ชัดเจน น็อตเดิมนะคะ ไม่มีขยับแน่นอน มาลองชมลองขับด้วยตัวเองนะคะ มาเห็นด้วยตาตัวเองได้นะคะ เดี๋ยวดูห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ สภาพยังใหม่มากๆ ภายในคือแบบไม่ช้ำเลยนะคะ นี่ดูรายละเอียดตัวเบาะก็รู้แล้วว่าภายในไม่ช้ำเลยนะคะ พื้นพรมทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อย เพดานสวยๆนะคะ มีลำโพงด้านบนสองจุดด้วยกัน กว้างนะคะ ไปไหนก็ไปกันได้เยอะเลยนะคะ โดยสารได้นะคะ บรรทุกได้ ซอกนะคะ กระบะนี่ ตะเข็บเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจน แล้วก็เหลี่ยมสันคมชัดทั้งสองด้านนะคะ ดูสภาพแบบความคมของเหลี่ยมตัวรถนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ที่น้ำแจ้งไปเมื่อต้นคลิปเลยเป็นเครื่อง Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะคะ สำหรับคันนี้ รายละเอียดด้านหน้า น็อตไม่มีการขยับไม่มีการไข แล้วก็มาร์คสีก็ชัดเจนเช่นเดียวกัน คานด้านล่างไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีคดงอหรือว่าไร้ทำสี นี่สภาพแบบสมบูรณ์เดิมๆนะคะ หม้อน้ำบาร์โค้ดสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ รายละเอียดดีมาร์คสีอยู่ครบเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็เพจเดิมโรงงานนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย นี่ปั๊มโรงงานชัดเจน เม็ดอาร์คกลมคมชัด ไม่มีการทำสีภายในห้องเครื่องนะคะ คันนี้ได้ตัวถังเดิมแน่นอน น็อตด้านในเหลี่ยมชัดเจน แล้วก็ฝากระโปรงก็เหลี่ยมชัดเจน ไม่มีการไข ไม่มีการขยับนะคะ นี่ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน ตะเข็บเดินสวยนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คครบทุกจุด มีทุกเม็ดนะคะ น็อตเดิมสองด้านเลย แก้มซ้ายขวาก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ นี่ปั๊มโรงงานชัดเจนมากๆ ไม่มีการไล้หรือว่าทำสีนะคะ คานเดิมเม็ดอาร์คครบ น็อตไม่ขยับนะคะ หม้อน้ำมาร์คสีอยู่ครบเลย เครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ อันนี้ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อย ไม่มีการลุยดินแดงนะคะ ไม่มีการใช้งานหนักนะคะ นี่ดูสภาพมาร์คสีตามจุดต่างๆก็ชัดเจน สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจโทรหาน้ำได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สอง หก เก้า หก หก ยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้น้ำด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกระดิ่งหน้าช่องทางสถานีรถบ้านเพื่อไม่พลาดนะคะ คลิปต่อๆไปที่น้ำจะลงให้ได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะ